โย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  เออพอได้แล้วเอ็กซ์ต้า
พวกเราคือหมู่บ้านพวกหมู่บ้านแสงสมบกตายวันเดียวแล้วฟื้นเอ็กซ์ตาคือคนที่เป็นเทพไม่มีกระสือพอต่อพอของเขา อายุเราไอฟีใช่คือคนธรรมดาพอเชื่อสักที่อายุเราว่าเราเปลี่ยนเรื่องปีส่วนลงไปเป็นตำรวจสายสืบมีปืนเอเคมีพอชื่อแดงมีแม่ชื่อแก้วอายุเราว่าว่าชื่อก็ปีรวมพลังปกป้องหมู่บ้านตอนเด็กๆอายุหกขวบส่วนชายอายุหกขวบ ดับเบิลยู เค เค มุงหมู่บ้านลูกโคสองสามเก้า ข่าวตาหกสองสามเก้า
โอเคครับ เอาล่ะ ไปปฏิบัติงานต่อ และเธอจะต้องเป็นเป็นรุ่นพี่นะรุ่นพี่ อ๋อ ก็คือเป็นหัวหน้าของคนที่จะเข้ามาทีหลัง ใช่แล้ว โอเคไปแล้วนะ ฮึบ ซัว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 อยากรู้วิธีจังเลยที่เอ็กซ์ต้าจะบินได้ มาแล้วจ้าซัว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 เฮ้ยบรรยากาศนี่มันดีจริงๆ เดี๋ยวเราไปไปไปที่อื่นดีกว่า มาถึงแล้ว ฮัลโหลครับ ขอเข้าร้านนะคะ
เข้ามาได้เลยครับ
โอเค งั้นไปแล้วนะ ขออนุญาตขออนุญาตสั่งอาหารนะคะ
อืม ลูกค้าจะสั่งอะไรคะ เอ๊ะน่าคุ้นๆ มันน่าจะคล้ายๆเอ็กซ์ต้าหรือเปล่า เออใช่เอ็กซ์ต้า นี่ละ เราจะได้ฆ่ามัน
กระซิบอะไรกัน
เออ ไม่มีอะไร
ฉันรู้นะว่าแกจะฆ่าฉันน่ะคิดว่าฉันโง่หรือไง
เอ้า รู้ได้ไง
เอา ก็นายก็พูดมาออกมาดังขนาดนี้ใครจะไปไม่รู้ล่ะ
น้อยรู้แล้วก็ดี มาประลองกัน ข้ามีมือพิษ เจ้าตายแน่นอน
คิดจะมาลองดีกับข้าหรือไง
เออเออเออเลิกเพ้อเจ้อได้ละ เองนะมันก็โคตรอ่อนน่ะทำอะไรข้าไม่ได้หรอก
เป็นเด็กเป็นเล็กอย่าทำร้ายข้า
ข้าผู้ใหญ่ไม่ใช่เด็กเล็ก
ถ้าคิดจะลองดีก็ไปสู้ข้างนอกมาสิ
เออ มา แล้วมึงก็จะแพ้แน่นอน
มา
โอ้ยมึงเจอกู
โอเคมา น้อยเจอฉัน พลังแรงโน้มถ่วงเลเวลหนึ่ง จับตัวคนแล้วก็เหวี่ยงขึ้นไป ฮิบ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 จงลอย
เอ๊ะเหมือนรู้สึกมันจะลอยๆหรือว่า เรากำลังจะลอยแล้วอีละเราต้องใช้พลังนี้แล้ว เอามือพี่
เออคือกูโดนพิษเหือเออ
ตายไปก็ดีละ
ฮ่า นั่นเดนั่นดักแคโร 캐치바로니 다이노시바 디판스 하하 다이노시바 디판스 ฮิฮิฮิมาสนุกกันเถอะพลังเอามาเยอะไปกิน กว่าจะชนะแทบไม่ง่ายเลย ไปละ มาละจ้าซัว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  มาละ กลับแค่กลับแล้วจะเป็นเด็กดีกว่าเฮ้ยสบายจังเลย นอนดีกว่าฮ่าสบายจังเลย
และแล้วเรานั้นจะเป็นยังไงต่อไป โปรดติดตามตอนต่อไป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 
นี่ไอ้หนู
ลุงคะ อย่าทำหนูเลยทำไมต้องจับเด็กมาทรมานด้วยเนี่ย
จะยอมดีๆหรืออยากเจ็บตัว เลือกเอานะ ฉันจะสั่งงานแกให้ไปทำให้เร็วที่สุด
อันอะไรล่ะ
แกจะต้องไปโค่นหมู่บ้าน หมู่บ้านโรนี่ เอ็กซ์ หกหกหก หรือหมู่บ้าน แอล เอ็ม เอส นี่แหละ
เอางั้นจริงดิไม่เอาไม่อยากทำอ่ะ
เพื่อศักดิ์ศรีของหมู่บ้าน ดับเบิลยู เค เค
โอ้ย
ถ้าข้าชนะนะข้าจะได้ยึดครองเมือง แอล เอ็ม เอส
เออไม่ทำดีกว่าเดี๋ยวเขาจะทำร้ายจิตใจผู้คนน่ะ
น้อยมันต้องเจอมันถึงจะยอมทำ
เอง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 
มันต้องเจอตีนมันถึงจะยอม
หัวหน้าครับ
อะไรล่ะ
เราเราจะต้องยึดเมือง แอล เอ็ม เอส ให้ได้เลย และเรา และเพื่อศักดิ์ศรีของเมือง ดับเบิลยู เค เค
ใช่แล้ว แต่พอมันปราบแล้วสู้ไม่ไหวสักพักเราแล้วมันสู้ไม่ไหวสักพักเราค่อยไปไปเจอให้หมูให้ชาวเมืองโรนี่ เอ็กซ์ หกหกตกใจหรือหมวงเลย
โอ้แผนนี้เลิศจังเลย
งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะซัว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 
ซัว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 
สายแล้วรีบไปโรงเรียนดีกว่า มาละครูครับ
อะไรเหรอเอ็กซ์ต้า
ทำไมเพื่อนถึงหายไปหมดเลยล่ะ
อ๋อเพราะว่าวันนี้โรงเรียนหยุดไงล่ะ เพราะว่ามีมีคน ที่มันคล้ายๆไอรอนแมนอ่ะ มาจากเมือง ดับเบิลยู เค เค มันจะมาทำลายล้างหมู่บ้าน แอล เอ็ม เอส มันจะยึดของให้ได้เลย คือว่าเราต้องรักษาตัวให้อยู่บ้านก่อน แล้วพอสงบศึกมันก็จะกลับมาเรียนได้
อ๋อที่แท้ก็เป็นแบบนี้เอง
งั้นเอ็กซ์ต้ากลับบ้านได้เลย
ครับ
เอ๊ะเสียงอะไร โอ้หนีไม่ทันแล้ว
เออใช่แหละ
ไอ้ชาวหมา เอ็ม เอ็ม เอส โอ้หนีไม่ทันแล้ว จะฆ่าแกอยู่นี่แหละ
มาพูดมาก็มา มาต่อสู้กันปังกระโดดแรงโน้มถ่วงพลังแรงโน้มถ่วงเลเวลหนึ่งพลังจงลอยจงลอยจงลอย
แกจะลอย กระจะลอยแล้วเนี่ย
เอฟสะทอน
เอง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 
เฮ้ยกว่าจะชนะ
เสียงมันมาจากทางด้านหลัง หัวหน้าครับเราไปกันเลยไหม
กัน
มาลบการโจมตีไอ้น้ำถ่วงอุกกาบาตอังยาง มัดปืนเจ็ดลิง
อ้าว โอ้ยเจ็บ
ไงล่ะพลังของฉันน่ะ
มันเจ๋งมากเลย หัว ฮิฮิฮิทางลำแสงเลเซอร์
เอาไปที่บ้าน
เอาเร็ว อ้าวอ้าวเพื่อนหัวหน้าทำเราทำไม
เอ้านายก็นึกฉันก็นึกว่านายฉันก็นึกว่านายอยู่ตรงเนี้ยไม่ได้อยู่ตรงเนี้ยนี่เอง เอ๊ะ เอ็กซ์หายไปได้ยังไงเนี่ย
ผมบอกเลยแผน fail
ไปแล้วซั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 ว
กว่าจะชนะไอ้จ้าโอเอ็กซ์ต้านายเก่งมากเลยมันยอมแพ้แล้ว ใช่นั่นแหละ ต่อจากนี้ขอซ้อมครูซะหน่อย เดี๋ยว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 
พลังแรงโน้มถ่วงเลเวลหนึ่ง จงลอย
เอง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  ดีใจมากเลยที่ได้อัดที่ได้อัดสักหน่อย ฉลอง ฉลองการเอาชนะได้